แต่แล้วดวงชะตานะครับประจำวันนี้นะครับมีดังนี้นะครับ อาจารย์จะมีไพ่เลือกอยู่ประมาณ3ชุดนะครับ <coughs> ระหว่างชุดที่1ครับ แล้วก็ชุดที่2นะครับแล้วก็ชุดที่3นะครับจะเลือกไพ่ชุดไหนดีครับ1 2หรือ3ครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกพอเสร็จแล้วก็เลือกเปิดไพ่เลยนะครับสำหรับ ดวงชะตานะครับประจำวันนี้ของคนที่เลือกที่1นะครับเป็นไงบ้างนะครับโดยรวมมันก็ถือว่ามีอะไรที่เป็นที่สุดและข้นมาก work พอตัวในเกือบทุกด้านนะครับ ขอเพียงแค่คุณภาพลักษณ์ดีหน่อยครับขยันนิดนึงแล้วซื่อสัตย์ต่อเป้าหมายนิดนึงครับรับรองดีมากพอตัวแน่นอนนะครับมาที่ดวงชะตาประจำวันนี้นะครับของคนที่เลือกไพ่2นะครับเป็นไงบ้างเนาะ โดยรวมนะครับมันก็มีอะไรที่พอได้พอตัวนะครับแต่ถ้าอยากให้เกิดด้านดีขึ้นนะครับอย่างแรกคุณต้องศึกษาบริบทของเป้าหมายให้เป็นครับและไม่ผิดศีลข้อกาเม และภาพลักษณ์ดีแล้วทำจิตให้เข้มแข็งครับรับรอง work ยิ่งกว่า work แน่นอนนะครับ มาที่ดวงชะตาประจำวันนี้นะครับของคนที่เลือกที่3นะครับเป็นไงบ้างเนาะ โดยรวมนะครับมันก็มีอะไรที่ drop ไปบ้างนะครับแต่ถ้าอยากให้เกิดด้านดีขึ้นอย่างแรกคุณต้อง นะครับทันคนหน่อยนะครับพร้อมมูลที่เป็นนะครับและอย่าเหว่งแรงแล้วก็มุอารมณ์ความรักให้เป็นนะและมี mindset แบบคนรวยและจิตเองนะครับ ก็ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้นะครับแต่ดีชุดไพ่นะครับระหว่างชุดที่1 2 3ไม่เด่นสุดนะครับจะขอตีไปที่ชุดที่2เด่นสุดนะครับอัตราให้เปอร์เซ็นต์ดีมีเยอะกว่าชุดอื่นนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับและถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าหมดใจนะครับกดแชร์กดคอมเมนต์กดลงรายการโหวตกดเพลงฝ่ายอาจารย์ด้วยนะครับและใครยังไม่กดติดตามอาจารย์ก็ รบกวนกดติดตามอาจารย์สักนิดนึงแล้วกันนะครับก็ประมาณนี้ครับเจอแล้วครับผมอาจารย์จีรพัชน์เจรกรหมอดูนี่ สวัสดีครับ